ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับโบอีกแล้วนะคะ วันนี้โบก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆจะมาแนะนำนะคะ นั่นก็คือนี่เลยสบู่ไข่มุกดำนะคะ สบู่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีกลิ่นที่หอมแบบหอมแบบหอมมาก ส่วนสารสกัดจากสบู่ไข่มุกดำนะคะ คือจะนำเข้าจากประเทศเกาหลีเลย แล้วก็ผลิตที่โรงงานที่ได้มาตรฐานเลยนะคะรับรองคือว่าใช้แล้วปลอดภัยแน่นอน 100% ใช้แล้วเห็นผลนะคะโบก็จะให้ดูผิวหน้าโบใกล้ๆกันนะคะ โบก็จะแต่งหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะลองใช้สบู่ไข่มุกดำดูนะคะ ว่าจะล้างได้สะอาดหมดจดแค่ไหนนะคะ
แล้วเราก็นำสบู่นะคะมาถูให้เกิดฟองกันนะคะ สบู่ไข่มุกดำตัวนี้นะคะ ช่วยลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวหน้าเรียบเนียนและขาวกระจ่างใสค่ะ และสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็จะมีไข่มุกดำ ว่านหางจระเข้ และดอกคาโมไมล์ ดอกลาเวนเดอร์ ดอกโรสแมรี่ สารสกัดจากน้ำมันต่างๆ เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันอัลมอนด์ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันจากดอกคำฟอย น้ำมันมะกอก และยังมีวิตามิน B3 และวิตามิน E หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าหน้าดูขาวกระจ่างใสขึ้นและเนียนนุ่มนะคะ ราคาเพียงกล่องละ 250 บาทนะคะ ใครอยากได้ก็ไปหาซื้อกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย